สวัสดีตอนเช้าครับ ใครครบ1 ขวบเอ่ยยกมือขึ้น เย้
Koning Levi, 1 jaar. Gaat dat dag? Zeg dat dag dag.
ได้ตา จับปูดำขยำปูนา
Hoe oud ben je? 1 jaar.
เอ็นยา
1 jaar.
ใครชื่อเยวี่ยกมือขึ้น
Hij zegt 1 jaar.
ใครชื่อเลวี่ยกมือขึ้น
1 jaar.
Kijk dan, dat vinger. 1 jaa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 r. Ja, voor Levi. Hyper de, en ik geef het nou maar ik. Hyper de piep.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่ 16 มกราคมค่ะ 2569 วันนี้ที่ประเทศไทยนะคะ เป็นวันครูแห่งชาตินะ เราจำได้ ปีที่แล้วมีคุณยายอยู่ด้วยนะคะ ปีนี้เราจะคิดถึงคุณยายนะคะ วันนี้เราจะมาจัดสถานที่กันค่ะ สำหรับงานวันเกิดของเลวี่ ตอนนี้เลวี่ไม่อยู่บ้านนะคะ เขาไปเนอร์เซอรี่นะ เดี๋ยวประมาณบ่าย 3เราจะไปรับเลวี่กันค่ะ วันนี้แขกที่จะมานะคะ ก็จะมีครอบครัวนะคะ มีคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณอาโทมัสนะคะ แล้วก็มีญาติมาจากต่างประเทศอีก2คน ตอนเย็นก็อาจจะมีเพื่อนของคริสเตียนมาอีก1คนนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมีงานปาร์ตี้อีกรอบนึงค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับของขวัญของเด็กๆที่ Creche นะคะ ที่น้องเลวี่ไปอยู่ทุกๆวันนะคะ เราก็จะมีเป็นสมุดให้นะคะ เป็นสมุดภาพนายเจนนะคะ เป็นตัวการ์ตูนที่มีชื่อเสียงของที่นี่เนาะ เล่มเล็กๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาสติกเกอร์มาติดค่ะ สติกเกอร์1ขวบ แล้วก็เขียนข้างล่างว่าเลวี่ โอเค และนี่ก็คือเค้กนะคะ ว้าว ชีสเค้ก ราสเบอร์รี่ ป๊าป๊า สำหรับน้องเลวี่1ขวบจ้า เลวี่เขาจะมีเปเตอร์ด้วยนะคะ เปเตอร์ก็คือเหมือนเป็นพ่อทูนหัวนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Godfather นะ แล้วก็คนนี้เลยค่ะในรูปนี้คือเปเตอร์ของเลวี่ค่ะ เลวี่กลับมาแล้วจ้า
De jarige Jap.
สุขสันต์วัน เกิดครับ เข้ามาเลย
Gefeliciteerd.
Leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera, hij leven lang, hoera.
Hij leeft!
Lang zal Levi leven, lang zal Levi leven, lang zal Levi leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hippie
Hoera! Hiep, hiep, hoera! Hiep, hiep, hoera!
Twee violen en een trommel en een fluit, want Levi die is jarig en de vlaggen hangen uit. Ei, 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 we zijn zo blij, want Levi die is jarig en dat vieren wij. Hoera, hoera, is de koffie nog niet klaar? Nee, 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 even dan een kopje thee. Hij leven, hij leven, hij leven 100 jaar. 100 jaar leven, 100 jaar leven.
เดี๋ยวเราจะให้พี่ลูคัสเปิดของขวัญให้น้องเลวี่นะ
Hol 1, afslag hol.
Weer dat?
เอ๊ะ
Dat zijn bijna in handen.
Ja,
Nee, deze is kleine voor kindjes.
Meer voeding voor de vissen.
Kijk.
Heb jij dat gekocht?
Is wel leuk hier.
En kijk.
Oeps.
Oh, ik dacht dat mama dat gekocht had. Nou ja, dat kan je wel heel.
En
Hij wil wel, kijk eens.
en ook de
Maar
under ocean.
die kun je ook warm en koud doen, hè?
Goed zo.
Er komt niks uit.
Christian. Oh.
และนี่ก็คือเปเตอร์ของน้องเลวี่นะคะ เขาเป็นเพื่อนสนิทของคริสเตียนค่ะ
Lekker.
เดี๋ยวพวกเราจะทานอาหารเย็นด้วยกัน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะจัดงานวันเกิดอีกรอบหนึ่งให้น้องเลวี่นะ จะมีน้าพลอย พี่ทิชา พี่นิชีมานะคะ
Uren erin stoppen.
เจ้าของ วันเกิ
Ik heb zelf alvast
ด
als ik dood was,
ไหนขอ ดูพี่ของเจ้าของวันเกิดหน่อย
mag ik op mijn zijn
ขอดู พี่หน่อย
Maar anders doe ik het zelf wel.
เนี่ย ใกล้มานะเฮียลูกัส
Alleen doe streng.
ดีดี
Minste wat er is, ja.
ใครครบ1 ขวบแล้วเอ่ย เมื่อวานนี้วันเกิดนะ คุณปู่คุณย่ามา วันนี้นะพลอยมานะ น้าพลอยกับน้ายรุน ย่าพี่ลูคัส สวัสดีครับจ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราฉลองวันเกิดกับครอบครัวของคริสเตียนนะคะ วันเกิดน้องเลวี่ครบ1 ขวบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 17 มกรานะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์ หลายๆคนก็จะจัดงานวันเกิดให้ลูกในวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปทำงานกันเนาะ วันนี้ก็จะมีน้าพลอยมานะคะ แล้วก็มีเพื่อนคนไทยอีก2คน แล้วก็มีเมเตอร์ของน้องเลวี่นะคะ มาร่วมงานด้วยนะ แต่ว่าเมเตอร์เนี่ยจะมาตอนเย็นค่ะ แล้วเราก็มาจัดบ้านนะคะ ให้พร้อมต้อนรับเพื่อนในวันนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ เมื่อวานนี้เราจัดเก้าอี้ให้น้องเลวี่นั่งนะคะ ด้วยตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า slinger น่ะ ภาษาเนเธอร์แลนด์น่ะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรดี ไม่รู้เหมือนกันนะ หนูรู้ไหมว่าวันนี้ใครจะทำเค้กมา ยะ โอเค ลูกค้าครับ ใครจะทำเค้กมาบอกหน่อยเร็ว รีบบอกเลย
เรียบร้อย
ถูกต้อง
มา
น้าพลอยมาแล้ว
เย
ทุกค้นอยากกินเค้ก
อุ้ยเค้กอยู่ที่รุน
ลูคัสอ้าว <laughs> เดี๋ยวเยรุนตามมา
ใช่รุนหาที่จอดไม่ได้
ลูคัสบอกหิวอยากกินเค้กของน้าพลอย
โอ้
It's your son's birthday, huh? You know where he is?
I know. Yeah.
Probably on the stairs.
น้าพลอยครับ เลวี่1 ขวบแล้ว อวยพรอะไรเลวี่หน่อยครับ
ขวบแล้วไวมากขอให้เลวี่โตมาเป็นเด็กที่แข็งแรงนะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวโตมาเล่นบอร์ดเกมด้วยกัน
ใช่ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมด้วยกันนะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงใช่
เฮ้
Alles spannend, hè?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Piep, piep, piep.
Hip hip hip. Hoera!
Piep, piep, piep.
Hoera!
Pieper de pieper de piep.
Hoera!
Piep.
Hoera!
Pieper de pieper de piep.
มาม่าเป่าให้
Maar ja, dat zal dan.
ยะกินกล้วยเหรอลูกหนูกินกล้วยนะ ใช่ หนูยังกินเค้กไม่
Nou, we leven met niet.
อะไรอ่ะ
Dat
น้ำม่วง
En dat is
It's like I'm eating I'm happy.
Ja.
Yeah. ทำอะไรอ่ะ
อ่อนแรงอ่อนแรงนอนน้อย
เฮ้ยแล้วลูก
ชึบ
โอเค พร้อมยัง
อันไหนของเลวี่อันไหนของลูคัสคะ
อันนี้ของเลวี่นะคะ ห้ามแอบเปิดนะ หรือว่าจะเปิด
เราเป็นคนเปิด
ช่วยน้องเปิด
คนช่วยเปิด
ใช่เป็นคนช่วยน้องเปิด
อันนี้ของลูคัสกับเลวี่
เอาไหนก่อน
โอเค โอเค เปิดเลยเหรอ
ใช่เปิดเลยไหมล่ะ
อ่ะ
เจ้าของวันเกิดนอนหลับอยู่นะ
จากพี่ทิชากับนิชิ โอเค
พี่นิชิกลายเป็นพี่
แต่พี่นิชิยังไม่มา
ทิชาทิชา
นิชิ
เอ้ย
พี่
ทิชิ
นิชา
เออ นิชา พี่นิชา รวมกันสองคน
มีคนมา
มาละ พี่นิชิมาละ เราจะรอพี่นิชิไหมล่ะ หรือว่าเราจะแกะเลย
พี่นิชิ โอเค
เอามันกลับมา
ของขวัญให้น้อง ถ่าย
พี่นิชิมาแล้ว
เปิด พี่นิชิบอกว่าเปิดอันนี้ก่อน
นิชิ
เปิดแล้ว
เปิดอันนี้ต่อได้
เปิดต่อเปิดต่อ ลูกค้าบอกเมื่อกี้ขัดจังหวะ
อะไรนะ มันจะคืออะไรนะ
เอ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เสื้อคู่รัก
เสื้อคู่พี่น้องเหรอ
ไหนโชว์ดิโชว์หน่อย เขียนว่าอะไร
Not without my
โอ้
โอ้อันเล็กของน้องเลวี
family
ตัวเล็กของ
แต่ไม่เล็กนะ
ไว้ใส่ปีหน้า
รอ อันนี้ลูคัสก็น่าจะใส่
อันนี้คุณพ่อ
ไม่ใส่ได้ลูกค้าตัวสูง
น่ารัก
ตัวสูงเลวี่อยู่บนกล่องด้วย
จริงปะอ๋อขนม ต้องใช่แน่ๆเลย
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ดูสิดูสิ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้น้องชอบกินไหม
เย้
เออน้องชอบกินอันนี้เลย
ว้า ใช่ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับเร็วลูก
มีอีก
ไม่ได้ห่อ
เอ้ยอันนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
เอ้ยมีสองอันเลย
คุกกี้ของเด็ก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องต้องชอบแน่ๆเลย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อันนี้ของลูคัสแน่เลย
ใช่
มีโอริโอด้ว
เลวี่กินไม่ได้เอ้ย
ขอบคุณครับ
ย
ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ทำยังไงอะขอบคุณครับอะ
ขอบคุณครับ
งงอยู่เยอะมากเลย
อ่ะ ถ้าไม่ได้ขอบคุณไม่ได้กินนะลูก
เยอะไปหมด
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราพี่ที่
เยี่ยมเลย
ของขวัญวันเกิดจากพี่ทีชากับพี่นิชิครับ
เสื้อสำหรับเด็ก3 ขวบ
จริงเหรอ
1 ขวบ
Oversize ใช่ป่ะ Oversize
It doesn't look as beautiful as on the picture.
burger
It looks more like brown, but
ตอน นี้ถึงเวลาของ
But I think it's just a little bit maybe too much fat for me.
อาหารเย็นแล้วนะ คะ เรามีเชฟประจำบ้านมา
But you already put
ทำ
some fat from
แฮมเบอร์เกอร์ให้เราทานนะวันนี้
yeah. This is mostly water and chicken stock as well.
Ah, water. Yeah.
อันนี้เป็น เบอร์เกอร์ homemade เลยนะ
But I will make one with that, and if it's not delicious, then I will just do without this. It's going very well, it's not going.
อร่อยไหมนะพลอย
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ ชอบมาก
นะพลอยบอกชอบมาก
อร่อย
Curious now myself.
อืม
So this sauce you made like a Thai recept?
Wait, niet zo mooi beeld.
Nee, is goed, dank u. Tjoehoe.
I once went to the food fair with Kate, and then I wasn't allowed to go back.
จบไปแล้วนะวันเกิดของน้องเลวี่นะพี่ลูคัส2วันเลยเมื่อวานกับวันนี้นะคะ วันเกิดจริงๆคือเมื่อวานวันที่16มกรานะ แล้วก็วันนี้วันที่17มกรานะ มาม่าจัดวันเกิดให้น้อง2วันเลย ปีนี้ปีแรกของน้องเลวี่นะคะ ครบ1ขวบ
Ne, ne.
เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันแล้วใช่ไหมคะ
Mama,
ยะ
Morgen
Als jij klaar bent met boet, ga ik boet. Is dat goed?
ใช่ หนูพูดเลยลูก หนูจะพูดว่าอะไร
Ben je klaar?
หยา
Morgen is Levi niet wel jarig, maar mama heeft niet gelijk dat morgen Levi jarig is. Maar wat is het morgen?
พรุ่งนี้
Welke dag is het morgen in Nederland?
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ภาษาเนเธอร์แลนด์เรียกว่า zondag
Morgen is het zondag. Wat gaan we morgen nog doen?
Spelen เล่น
Morgen gaan we nog spelen.
Ja.
Wat nog?
เล่นด้วยกันใช่ไหม
Wat nog?
Slapen.
En morgen gaan we ook nog slapen. Wat nog?
เดี๋ยวนะ มาม่าจะไปนอนแล้วนะ โอเค ไปนอนก่อนนะ ไปนอนก่อน นะ
Bye bye นอนก่อนนะ
บ๊ายบาย
Bye bye จ้าบุกา Bye bye.
สวัสดีค่ะ
De pop gaat morgen.